เอาเรื่องครับเห่าหอนก่อนเกมวันนี้นะครับนะเช่นเคยนะครับนะหนึ่งคู่นะครับหนึ่งทีมเน้นๆนะครับประจำหน้าช่องนะครับก็วันนี้ถึงคิวนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเตรียมเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโดยเจ้าบ้านปารีสนะครับภายใต้การนำทีมของหลุยส์เอริเก้นะครับฟอร์มช่วงหลังนะฮะก็ยังมีหลุดให้เห็นไปเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับเกมล่าสุดที่แพ้ดอร์ทมุนด์มานะครับในเกมนัดแรกนะฮะทีมก็คงยังไม่ชนะมาแล้วนะครับเป็นเกมที่2ติดต่อกันแล้วนะครับ โดยเกมนี้นะครับจะมีนะครับ อัชราฟฮาคิมี่นะครับเป็นวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแดนกลางก็จะมี วาเลนซาอีเอเมรี่นะครับวาดินยานะครับแล้วก็ฟาเบียนสลุยนะครับคอยคุมเกมนะครับแผงแนวรุก3คนนะฮะก็จะมีบากอล่านะฮะเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็เดมเบเล่นะทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับกุนซือนะครับเอดินเฮซิสนะครับพาทีมนะครับกุมความได้เปรียบมาแล้วนะครับในเกมแรกนะฮะด้วยสกอร์ 1-0 นะฮะแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ครับอย่างไรก็ตามนะผลงานของดอร์ทมุนด์นะฮะช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเช่นเดียวกับเกมที่เอาชนะเอาส์บวกนะครับที่ทำให้2เกมหลังสุดนะเป็นการชนะมาทั้งหมดนะครับนะเกมนี้นะครับหน้ากองหน้านะครับก็จะมีนะครับนิคลาสฟันครุสนะครับเป็น key man หลักนะครับดูแล้วเกมนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจำเป็นต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับเพื่อเอาประตูคืนให้เร็วที่สุดนะยิ่งได้เร็วยิ่งดีนะครับซึ่งการเจอกันในเกมที่แล้วนะครับพวกเขานั้นก็ใช้โอกาสเปลืองกันมากพอสมควรนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่สนุกแน่นอนนะถ้ามองจากปัจจัยหลายๆอย่างนะครับก็ยังเป็นปารีสนะครับที่ตัวผู้เล่นดูดีกว่าบวกกับแรงนะครับแฟนบอลในเจ้าถิ่นนะครับที่คอยเล้านะเกมนี้ก็น่าจะสนุกนะครับก็วันนี้นะครับก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผม ก็ยังไงแล้วนะครับ ใครที่อยากได้นะครับทรรศนะเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับนะวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ